เคล็ดลับการแนะนำวิธีการเลี้ยงน้องแมวอย่างไรให้สวยและมีสุขภาพดี วันนี้ขอเอาใจคุณพ่อคุณแม่ที่ชอบพาเด็กๆออกไปเที่ยวไปประจนภัยนอกบ้านแบบบ้านเรากันนะครับ โดย 3 เทคนิคนี้จะเป็น 3 จุดที่บ้านเราใช้บ่อยๆกับน้องๆเกือบทุกคนเลยนะครับ นั่นก็คือการอาบน้ำทำความสะอาด การบำรุงผิวหนัง แล้วก็การเช็ดคราบน้ำตาของน้องครับสำหรับเจ้านายบ้านไหนที่ชอบอาบน้ำเองแล้วก็ทาสอย่างเราชอบอาบน้ำให้เจ้านายนะครับ คุณปาก็อยากจะแนะนำแชมพูที่มีส่วนผสมของ conditioner ในตัว แล้วก็มีความอ่อนโยนเหมาะสำหรับผิวที่มีความบอบบาง แพ้ง่ายด้วยเพราะว่าผิวของเจ้านายเนี่ยจะไม่ได้แข็งแกร่งทนทานเหมือนผิวทาสอย่างพวกเรานะครับ ก็ลองแนะนำสูตรที่มันมีพวก Tea Tree Oil พวก coconut oil แล้วก็พวกโปรวิตามิน B5 นะครับ พวกนี้จะมีส่วนช่วยบำรุงขนและก็ผิวหนังให้แข็งแรงด้วยหลังจากเป่าขนน้องจนแห้งเพื่อป้องกันการเกิดเชื้อรา ก็อย่าลืมสางขนที่ตายแล้วเพื่อป้องกัน hairball ด้วยนะครับ สำหรับน้องแมวบ้านไหนที่ไม่ค่อยปลื้มกับการอาบน้ำ คุณป๊าขอแนะนำสเปรย์ทรีทเมนต์แบบ 3 in 1 ที่มีส่วนช่วยทำความสะอาดแล้วก็บำรุงผิวหนังแล้วก็เส้นขนน้องไปในคราวเดียวกันด้วยครับ สำหรับสเปรย์บำรุงขนและผิวหนังแบบ 3 in 1 ช่วยบำรุงเส้นขนและผิวหนังของน้อง ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ช่วยลดกลิ่นสาบ ตัวสเปรย์เนี่ยมี Anti Bacteria Active ที่ลดการหมักหมมของแบคทีเรีย และยังช่วยให้ขนน้องเนี่ยนุ่มชุ่มชื่นขึ้นอีกด้วยนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายเลยปัญหาโลกแตกที่หลายคนมักจะเจอกันนะครับ นั่นก็คือปัญหาเรื่องคราบน้ำตาน้องนะครับ คุณปาเลือกใช้ตัวสเปรย์เช็ดคราบน้ำตาแบบไม่มีส่วนผสมของสารเคมี ไม่มีแอลกอฮอล์และพาราเบน ช่วยลดอาการระคายเคือง สามารถใช้ได้กับน้องแมวทุกตัวทุกสายพันธุ์แม้ผิวจะบอบบาง ไม่ทิ้งสารตกค้าง ไม่แต่งสีแต่งกลิ่น รับรองว่าปลอดภัย 100% เลยครับ แค่ 3 เทคนิคนี้เด็กๆก็สวยหล่อพร้อมออกไปเที่ยวไปผจญภัยโลกกว้างกับทาสอย่างเราได้แล้ว ซึ่งถ้าหากว่าบ้านไหนใช้ยี่ห้ออื่นอยู่แล้วไม่ถูกใจ ลองหันมาใช้ เพอร์ตันพอล แบบบ้านเจ้าบารอสิครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นส่งฟรีทุกออเดอร์ รายละเอียดอยู่ใต้คอมเมนต์ที่วิดีโอนี้นะครับ